ที่เด้อน่ะ
ส่งเองส่งที
สวัสดีพี่น้อง พบกันอีกแล้ว อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อ ช่องไชยาบ้านนาขาม
ห้วยเฮา
มื้อนี้ตาไซจ้างเขาเจ้ามาตัด
เออ เฮาย่าน
ใส่เครื่องมันใส่น้อย
หญ้า ตัดทั้งหญ้าทั้งข้าวให้พี่น้อง เพราะว่าถึงฤดูกาลแล้ว
เขาบ่ย่าน
ตัดหญ้า
แค่นสองทีหาบ่ย่านเครื่องตาย
ตัดหญ้า
อย่าลืมสวนยางเฮา ตัวว่างก็ไปโลด เดี๋ยวเฮาสิให้เด็กน้อยไปเสียรอบต้นไปถ่า
วันนี้พนักงานเจ็ดคน
ทางนี้ก็
ตาไซว่า
ทางพุ้นมัน
แต่ว่าเพิ่นยังมาบ่ครบ
ทางนี้ตัดได้เลย
ทางนั้น เพราะว่าทางนั้นเสียรถไถปั่นแนวนี้ได้พร้อมเด้ ปั่นแนวนี้พร้อม มันตัดง่าย
อายุใครก็ก้อนคือก้อนคือตัด
แต่ตัวนั้นน่ะบ่ทันได้ปั่นเด้ตัวนั้นเนาะ
ยังเหยียบอยู่
เพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้า กำลังใส่น้ำมัน เติมน้ำมัน กำลังแต่ง
พอขึ้นภูก้อนเจ้าขึ้น เจ้าชวนขึ้น
มันมา
มันมีหยังอยู่ มีบาง มีหยังอยู่บ่พูด
ลายได้นะ ใช้เห็นเพิ่นก็
ฮ้อ
ไปช่วงนี้หน้านี่มัน
ว่านี่ก็ได้ 40
หมูได้จักเทื่ออยู่
เขาได้ 40 โล
หมูได้จักเทื่ออยู่ บ่ได้อยู่เนาะ
40 โลเมื่อวาน
หมูอะ
วันซืน
โอ้ หมานใช่ปะ
เขาได้ 40 โล
อันตราย
โลละ
ขึ้นภูโซนนั้น
แต่ว่ายามนี้มันอยากมีงูมีหยังเนาะ ยามนี้นะ ยามฝน
มันหน้าฝนเด้
ขนาดแล้งใครอยู่มันแปลน บ่ค่อยมี
หน้าแล้งเนื้อบ่อยากขึ้น
หน้าแล้งมันเนื้อก็บ่หลาย
มันมีน้ำ
มันอยากลงน้ำหลายกว่า หายากกว่าหน้าฝน
ปีนั้นเนาะ คันบ่ตอบปุ้มนะ เร่งดีๆ เนาะ
ได้
ได้ 100 หมูแม่
เป็นไก่เป็นอันนี้สุเห็นจักเทื่ออยู่บ่โก้
จนในน้ำมันเลือด
กินปีกายปีก่อนกิน
บริเวณสระข้อยก็ฮกฮกพี่น้อง รกมากเลย ยามฝน
โอ้ย เขาก็ว่าฟาดลงมาฮอดบ้านบัวพี้ปีนี้ แต่มันบ่แม่นแนวดอก เขาเจ้าก็บ่เอาดอก
ฟาดเข้าบ้านเขาบ่ยิง
ฟาดเข้าบ้าน
ยามฝน ยามฝน
มันมาเข้าบ้านเฮาปีนั้นหมู
มันทำคือบ่ยัง
เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำก็เต็มสระ
เสียงไล่ตีเอา
มันกลับ มันกลับคือบ่ยัง
บ่ยังเข้าบ้านคือน่ะก็ได้
ฝนตกดีขนาดพี่น้องเอ้ย ปีนี้
มันมาบ่ฮอดดอกบ้านเฮาดำดี
มาอยู่ไหน
เข้านาปี
ทรายเด้
หน้าดินทรายปีนั้นก็เซ็ตเอาดอก
เซ็ตโคโล
เดี๋ยวถ้าเขาเจ้าตัด
กว้างกว้าง
บริเวณไฮ่นาแล้วก็ให้เขาเจ้ามาตัดบริเวณสระให้นำ
มาเนาะ
น้าป้อมสิไปเก็บยางลุงฮิต เราเห็น
เติมแล้วเหรอบ่มาน้ำมันเนี่ย
นี่อุปกรณ์เครื่องดื่ม
โคกใครเยอะนี่มันเข้าบ้านเขาเจ้าเลย
เตรียมไว้ให้สุ
พาบ้านเลย พาบ้านบัวเลย
มื้อนี้หลายคน เจ็ดคน
มันคลำเขาเจ้าก็เลย
เพราะว่า
ตัวนั้นมันอยู่นอกบ้านอยู่
มันย่างอยู่กลางบ้านเลยเนาะเขาเจ้าว่า
ข้าวก็หนา ข้าวก็เริ่มหนาเริ่มสูงแล้ว ข้าวงามปีนี้พี่น้อง เบิ่งข้าวยาว
เครื่องบ่แรง เปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ได้เจ้าน่ะ เครื่องบ่แรง
หญ้าก็ หญ้าก็รกอยู่
มันลื่น
เติมรถเฮาก็เติมไปแล้วเฮาสิไป
เจ้าตัดให้
ของข่อยนะ
แล้วก็ไปขวดโค้กให้เราขวดหนึ่งให้เรามาเติมเรามา
ช่วงนี้ถึงฤดูการตัดแล้วก็สิตัดประมาณนี้แหละพี่น้อง ช่วงเดือนประมาณนี้
ผู้ใดมาอีกผู้หนึ่งน่ะพ้นตินั่นน่ะพ้นแม่นบ่หลายรอบเลยว่ามีแต่สิมาสิมา วันนั้นคือกันบ่เห็นมาเนาะ
นั่นก็ตัว
จะแก้วอยู่ได้
ตัวเฮ็ดให้เฮานับซื่อนี่คือกันเลยสองคน
พี่
นี่แหละ
พี่
ไปสิบ่มา เอาลงมาพี่
เฮ้ย
บ่แม่นนาภูทองบ่คือตัวไถนะฮะ รถไถน้อยน่ะนะ เออ เบิ่งเบิ่ง
บ่นี่
ดำ ฮะ ดำนา
คือลาวหว่านแล้วแม่นติ
ที่แรกเราหว่านหญ้าบ่
จัก
บ่แม่นข้าวได้หญ้า
ว่าสิเอาไว้เลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงงัวว่าหญ้าเนี่ย
บ่ เปลี่ยนแผนเลยบัด
เปลี่ยนแผนดำนาบ่
ดำนาเลย
มันบ่ออกเนาะ มันอันนั้นแหละ มันฝนก็ดอ เขาได้หาบกล้าอยู่นะ
โอ้ สิแม่น เปลี่ยนแผนใหม่เด้อ
ใส่หน่อย ใส่หน่อยมันยังเนาะ ซุมมันปึกอยู่
ไม่ได้รถไถน้อยคาดเอาบ่
เออ รถไถน้อยสองคันเด้ เฮาเลี้ยวไป เฮาว่ารถไถน้อยสองคัน
หลานแล้ว อ๋อ นั่น
ลูก สท สันนะบ่ ลูกขมอซิดนะ ผู้ใดพนักงานเพิ่นกำลังลง ผู้ใดเหนื่อยๆอยู่พอ
ฮอดเวลาเลยได้
พนักงานดำ
มือมาลำคุมใต้นะ ทั้งเบียร์ทั้งเหล้าบ่ไหวได้เมื่อก่อนเลยเสีย
บ่กินอยู่บ่นั่นนี่
ว้าว เหล้าเอาเหล้ามาตัดกับเบียร์บัดนี้
กิน
ว้าย
เรียกบ่ แดงนะ
กินอยู่เฮือนแต่ปี้หัวล้าน
แดงใส่มันจะ
เบิด
ฮะ
เบิดสามขวดใหญ่เลย ข่อยสาม
หมอโก
เจ้าน่ะ
มาลิ้นเหล้าใกล้ๆ ห้อยโก เฮาเมานำเหล้าโตนี่เลยว่าเดี๋ยวนี้
ขวดนึงลงไป
เอาเหล้าไป
หน้าห้าง
เบียร์มันก็ตัดกันนะเนาะ
ย่างเข้าไปเห็นหมอโก
กินเบียร์ ข่อยกินเหล้าบ่ได้ เมาไว
บัดนี้เหล้าขาวใกล้ๆอยู่เฮ้ย โอ้ย เฮาถือกินเฮาก็เมาเลยว่ะ
เจอเรื่องหยังนาโต บ่กินเบียร์ บ่กินหยัง กินแต่เหล้าขาวเพียวๆนะก็ลิ้นให้อีก
ยายสันแล้ว
เออนะ โอ้ พี่เลือก
บักหลาน
เออ เขากินเหล้าขาว
จะบ่กูได้บักหลานเลย
โอ้ ไวแล้วดีว่ะ เจอตอนนี้ว่ะ
นี่แต่ข้อเหล้า
มีแต่เหล้าขาว
แต่ว่าบัดนี้ บางเทื่อเขาเจ้าก็เอาเหล้ามากอก เหลือง
ไปบ่เป็นเลยเมื่อก่อนว่ะ
เทใส่นี่มันเต็มขวดแล้วให้เสียว
โอ้ เติมบ่ เติมไหม เด้ พ่อเฒ่าเติมให้
บ่ต้องเอาเต็มเลย
กำลังเติมน้ำมัน
โอ้ ได้เว้าเสียงดังพุ่นเนาะ
ผสม
พอ พอ พอ
กับคนดึงพอนะ
เอามาผสมเอา
โอ้โห ผสมเอา
แล้วก็เทใส่ขวดนี้ไว้ให้เสียเราซื้อได้อีก
ใส่สองที่แล้วบ่
สองที่มันใส่
ลูกจ้าง
ส่งเอาเลย
เพิ่นพุ่นน่ะดำนาไปพี่น้องทางพุ่น
ลายมากหน่อย
จ้างดำนาพู้นไกลๆ รถไถน้อยสองคัน พนักงานจักคนดำนา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ห้องอยู่ในไหนาน่ะ เป็นห้องต่ำห้องสูงเขา
ห้องปุ๋ยแล้ว หมอซ้อมันห้อยนำรถไถเฮ้ย หมอก็ห้อยเป็นคลองมาเลย ก็งามของคลองนั่นแหละ
ว้าย เขาคือเป็นแนวนี้ ข่อยว่า
คลองปุ๋ยแล่นวนเลยนะ หมอซ้ออยู่ท้ายเฮามันขับเลยรถส้ม
โอ้ ข่อยว่าอยู่คือเป็นห้องแนวนี้
ห้อยวนเนาะ
โอ้ บ้านแล้วก็ไอ้ขึ้นรถไถ รถไถปั่นแล้วให้ห้อยนำหลัง
หมอนั่นอยู่ทางหลัง เซซารี่ เฮาขับรถส้ม หมอก็ห้อยอยู่ทางท้ายแหละ บ่ต้องลงอะนะ
มองได้มัน มองได้มันลงได้ก็งาม
แบบบ่ได้อัน
บ่ได้โลก บ่ได้อ้าง บ่ได้สาด
ห้อยเลยหมอจับห้อยสอง
มันก็ งามเป็นคลองไปแล้วคือว่าแหละ
เป็นคลองล่ะ
บ่ได้ใส่
คลองข่อยเว้า
บ่ได้ใส่เครื่องแบบนั้นเนาะ เครื่องที่เขาเจ้าพ่นเอาเนาะ พ่นเป็นเม็ด
บ่ขี้
บ่แล้วขี้ฝุ่น
เคยฝุ่นงัวขี้งัวน่ะแหม
นานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้อนานี่นะ
มันเลยเป็นคลองสูงคลองต่ำ
ยังบ่เบิดพอสอบอยู่ ใส่แต่ตอนที่มันบ่งาม มีแต่ใส่ขี้งัวนานี่
บ้านออกให้เห็นเบิดที่
เฉพาะยังงามเนาะ เข้าปีนี้
บ่ได้เปลืองปุ๋ยได้ปีนี้
ใส่ปุ๋ยสอบเดียวเด้นี่
เออ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
ฝุ่นลงใส่หน้าอยู่
เออ เอาฝุ่นลงใส่ มันบ่งามเนาะ ใส่แต่ปุ๋ย
ปิดแต่ปีนั้น ปีนั้นมันก็มาตัดเนาะ มีแต่หญ้าเนาะ ปีนี้บ่ค่อยมีหญ้าหลาย
ไม้ใส่ฝุ่นหลาย
มันงามเนาะ
คักขนาด
บ่เปลืองปุ๋ยเลย ยังบ่เบิดพอสอบอยู่ ใส่แต่ตอนมันบ่งามเล็กน้อย ลองเครื่องแล้วบ่ทางนั้น
เอาจับไว้โก้ เทใส่ขวดนิดหน่อยนึง ใส่เสียไป
ไว้เฮ็ดมันห้าโมงคนมา
ของเราเด้จ้ะ ผู้หนึ่งเทใส่ขวดไปโลด ผสมไปโลดแหละ ผสมให้เรียบร้อยโลด
อย่ามันหล่น
เดี๋ยวเราไปบ่โดนดอก เอาน้ำมันมาให้
เอาเสีย
เดี๋ยวเบิดแล้วเนาะ โอเค
ฉะนั้นลองเครื่อง
เครื่องดื่มอยู่นี่เด้อ
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้อง
เดี๋ยวเงินมันจะมาจ่าย จะสิมาจะคน
ไปแบกไปตัดตะปูน
จังแวกมาเบิ่ง
เออ เหรอ ตอนนั้นจะออกมา
มันส่งให้บ่เสีย หรือให้เดียว
ให้เดียวเลี้ยงได้สามให้อยู่หั่น
สามให้
สามให้ สามให้ สามให้
เป็นให้ใหญ่เนาะ
ให้ใหญ่เลย ปรับให้ใหญ่เลย
โอ้โห
มีรถไถ
ต้นมันก็เจ้าไถนาแหละ
ว้าย
ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ
แดนก็เจ้าไถนาแหละ ตัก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 